สวัสดีครับ
เจขา
fan meet เนี่ยบอกว่า
fan meet fan meet
แต่มินิรอบ10 ปีใช่ไหม
ช่วงนี้กำลังเตรียมตัวหนักเลย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับการเตรียมงาน
ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยครับว่ากลัวว่าจะออกมาไม่ดี
เพราะว่า
อ่า
คือ
กังวลอะไร
คือโชว์นี้ คือผมไม่ได้ทำแฟนมิตมาประมาณสัก6 ปีแล้วครับ
อ่า
คือแฟนคลับก็แบบว่าบอกตลอดแต่ว่าคือยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไง
อ่า
แต่อันนี้เหมือนโดนเป็นไฟบังคับแล้วว่าต้องทำแต่ว่าก็เพิ่งมาคิดออกไม่กี่วันที่แล้วครับ
อ่า อ่า
ซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราเล่นแล้วเรียบร้อยครับ
แต่หลายคนพูดถึง
จริงๆพอมันห่างหายมานานแล้วมันต้องเคาะสนิมยังไงบ้าง
เออ
ก็ต้องจัดโชว์ให้ดีๆคือครั้งนี้ผมตั้งใจที่จะทำให้แบบ แฟนคลับอยู่ใกล้ชิดกันมากๆคือเราจำกัดจำนวนที่ไม่ได้เยอะมากเป็น
อ่า
feel แบบว่าสวนอะไรเงี้ยครับจัดที่โรงแรมสุโขทัยแล้วก็คือตั้งใจไว้ว่าอยากให้มันมีการ interact กันที่มันไม่ใช่เป็นกึ่งๆแบบว่าโชว์จ๋าขนาดนั้นอะไรเงี้ยคืออยากไปร่วมสนุกกับแฟนคลับ
แต่ที่หลายคนพูดถึง
แล้วตอนนี้พี่เจมส์ซ้อมอะไรไปแล้วบ้างร้องเต้นอะไรครบหมดแล้วเหรอฮะ
ยังครับ
จัดแล้วนะ
ไม่
อยาก
วันอาทิตย์นี้แล้วนะ
จัดแล้วนะวันอาทิตย์แล้วนะ
ครับก็พยายามอยู่หมายถึงว่า
อ๋อพยายามหาคิวไปซ้อม
เปล่าครับ
ไม่แต่เห็นว่า
พยายามทำให้ได้หรืออะไร
พยายามทำให้ทันครับ
อ๋อ
พยายาม
บัตรหมดแบบภายในไม่ถึง5 นาที
เร็วมาก
อ่า
ใช่ใช่ครับ
บางคนไม่ทันด้วยอ่ะ
คือมันเป็น คือแฟนคลับผมอ่ะก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจัดเยอะไปก็ไม่มีใครไปอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็เลยจัดเล็กอะไรเงี้ย
กี่คน
เราไป600 คนครับโอ้โ
อ่า
เล็กก็
โอ้เล็กเล็กแล้ว
ห
หมดไวมากด้วยอ่ะ
ใช่แล้วก็เลยโดนแบบว่าเลยว่าทำไมจัดน้อยจังก็ตอนแรกก็บอกกันเองว่าแค่นี้ก็พอแล้วอะไรเงี้ย
เออ แต่ราคาบัตรเราเขาบอกว่าเราขายเอาสังคมมากเลยอ่ะ
อ๋อเป็นสั่งความหลายคน คือเราก็ไม่ได้กล้าแบบว่าไปตั้งราคาสูงอะไรเงี้ยเพราะว่าบัตรทั้งหมดจริงๆผมก็
เออ
นำไปบริจาคไปแล้วครับหมายถึงว่ารายได้จากการขายบัตรเนี่ยก็นำไปทำการกุศลก็ไป
เออ
เพิ่มรอบได้ไหมพี่เจมส์
ทำบุญร่วมกัน
ขายบัตรออนไลน์
ครับ
เพิ่มรอบได้ไหมหรือว่าขายออนไลน์ไปด้วยให้คนดูออนไลน์ได้
ขายบัตรออนไลน์
อ๋อยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยครับ ผมเพิ่งคิดโชว์เสร็จไปเมื่อวานเอง
อย่างเมื่อกี้เจมบอกว่าอยากใกล้ชิดทำไมเราถึงอยากให้ต้องใกล้ชิดกันขนาดนั้นที่เราก็อยู่กับแฟนคลับมาตั้งนาน
เหมือนแฟน
คือผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่เรายังไม่เคยเจอกันแบบนี้มากกว่าคือโอเคเราเคยไปเจอกันตามงานไปเจอกันที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นกึ่งๆที่แบบเราจะมาร่วมสนุกกันที่มันมีแสงสีเสียงมันมีแบบ
อ่า
sequence ที่เราอยากให้มันสนุกด้วยกันมันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับ
เตรียมไปกี่เพลงอ่ะพี่เจมส์จะร้องเพลงกี่เพลง
อืม
เรา spoil ได้เลยป่ะครับ
อ่ะ spoil ได้คร่าวๆ
โอ้ย
เราผมเตรียมไป20ครับ
โอ้โหกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง20เพลงเนี่ย
อ๋อ
คนเดียวเหรอ
คนเดียวเลยครับ
โอ้เก่งอ่ะ
2 ชั่วโมง
20
แล้วมีถ่ายรูป1 ต่อ 1อีก100 คิว
เออ
ใช่ครับมีรูปหนึ่ง
benefit เขาก็บอกว่าดีมากเลยนะ
ครับ
เออ
นะ
จริง
จริงเหรอ
ผมยังคิดไม่ออกเลยเดี๋ยวผมเนี่ยผมเสร็จงานนี้เดี๋ยวผมไปคิดต่อแล้ว
นอกจากร้องเพลงเราเตรียมน้ำตาไหมเพราะมันต้องมีซีนซึ้งๆที่
เออ เออ
ซีนดราม่า
พูดความในใจ
ก็พยายามเตรียมเขียนทุกอย่างไว้ที่เป็นทั้งความแบบสนุกเฮฮาแล้วก็เรียกว่าเป็นการรำลึกความหลังที่เราอยู่ด้วยกันมาแบบเป็น10 ปีแล้วอะไรเงี้ยในวงการ
อ่า
แขกล่ะพี่เจมมีแขกรับ
บันเทิง
มีเกสไหม
เชิญไหมมี guest ไหมในงาน
เออจะมีเกสรับเชิญ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ
คนเดียวเลย
ไม่มีครับ
พี่จะมีเซอร์ไพรส์ไหม
คนเดียวโซโล่เดียวๆเลย
โซโล่เดียว
2-3 ชั่วโมงนี่ไหวไหมเจมส์โอ้คนเดียวเนี่ย
สโลจริงเลย
ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่เคยลองแต่ว่าเดี๋ยวลองดู
เออ
แขกรับเชิญไม่มีสักคนเลย
ไม่มี
เพื่อนมาเซอร์ไพรส์
เพื่อนไม่รู้ครับ
เออ
งานเรามีเนาะ
ครับ
เอา
งานเรามีไหม
โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไปชวนลองเดี๋ยวลองชวนดู
อ่
เออเซอร์ไพรส์
ว่า
า
ซะหน่อย
เขาไปไหม
เราจะได้มี
คิวเขาจะว่าง
ครับผม
เวลาพักบ้าง
เนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์นี่แหละครับเดี๋ยวลองชวนดูว่า
เออ
เออ
วันอาทิตย์ว่างไหม
เรารันคนเดียวมันจะไม่ไหวเอานะ
เออ
ลองดูครับมันเป็น
คือคิดเองทำเองหมด
ใช่ใช่คือผมว่ามันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแหละที่คือความตั้งใจคืออยากให้ดูใกล้ชิดกับแบบว่า แฟนๆที่แบบเขาตั้งใจซื้อบัตรมาอะไรเงี้ย
อ่า
คือแล้วก็เลยอยากไม่ได้มีแบบว่ามี คืออยากให้ใช้เวลาด้วยกันเต็มที่
อ่า
เรียกว่า
เพราะว่าถ้าจัดครั้งนี้แล้วอีกกี่ปี4 5 6 ปี
ก็ไม่รู้
มีอีกไหม
10 ปีจัดอีกรอบหนึ่ง
ก็ถ้าเกิดว่าคนอยากดูก็เดี๋ยวจัดเรื่อยๆได้
อ๋อ
เรื่อยๆได้
ไหลๆไป
แต่ขายบัตรเอาสังคมเนี่ยต้องแล้วนะ
เดี๋ยวรอบหน้า
อ่ะ
อ่ะและวาเลนไทน์
แอบควรถามทริปญี่ปุ่นนิดนึงค่ะ
ที่ญี่ปุ่นค่ะพี่เจมส์
ฉลองวาเลนไทน์
มันแซวเพื่อนแซวแหละเพื่อนแซวเยอะค่ะ
ครับ
อืม
เป็น
คือก็ถามสวีทไหมเอ่ย
ทริปอ๋อมันตรงวาเลนไทน์พอดีครับ
อ๋อ
อ่า
ก็เลยแบบว่าลง celebrate นิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ่
อืม
ครับเป็นชุดสกีคู่ใช่ไหมชุดสกีคู่สีชมพู
า อ่าเราใส่เองไม่มีใครใส่ด้วยเลยเจมถามว่าใช่ไหม ใช่
ใช่ใช่ครับใช่
เออแล้วคือมี moment อะไรแบบอย่างเช่นเป็นวัดเป็นของให้หรืออะไร moment พิเศษ
ปีนี้ไม่ได้มีอะไรให้เลยครับ
อ่า
อ๋อ
แบบว่าไม่ได้มีของไม่ได้มีอะไรให้เลย
อ๋อ
คือไปทริปสกีนี่เป็นทริป ที่สองของปีนี้แล้วมั้งครับ
อ่า
เออ
แต่ว่าคือรอบแรกก็ไปสั้นๆแล้วก็รอบนี้ก็ไประยะเวลาหนึ่งอะไร
หลายคนลุ้นอยู่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไปขอแต่งอะไรแถวนั้นไหมอะไรเงี้ย
เออ
ยังไม่มีครับ
เพราะว่าพี่บอยเขาก็ยกให้เราเป็นคู่ที่แบบว่าน่าจะมาแ
กดดันไหม
เออ
ซงหน้าพี่ๆหมดแล้ว
แซว
นี่เขายกให้ผมเรียบร้อยแล้วเหรอ
น่าจะ
เขาบอย
ครับ
ใช่ก็ยังไงจะ
ทุกคนเขาบอยทุกคนเลยยกเว้นคู่ตัวเอง
เออเขาบอกทุกคนมาแล้วเขาบอกว่าคู่เจมส์น่าจะพร้อมสุด
อืม
ของสุดเลยเหรอครับ
เกมพร้อมไหมเกมพร้อมไหม
เออ
ครับ
เออพี่เกกับพี่บอยเขายกให้เธอว่าพร้อมสุดแล้วอ่ะ
ถ้าพี่เจมส์พูดถึงความพร้อมนะวันนี้ในเรื่องอนาคต
คือ ตอนนี้ใช่ไหมพี่เป๊กตัดไปมีลูกแล้วลูกคลอด
อ่า
มีพี่เกตตัดไป
อ่
อ่า
โอ้ทำไมยัง
า
เขาอาจจะแซงก็ได้
ไม่มีเยื่อไม่มีใยเลยเหรอ
เขาจะแซงเธอก็ได้นะ
เขาอาจจะเซอร์ไพรส์เลยก็ได้
ผมก็ไม่แน่ใจคือช่วงนี้ผมพี่ชายคนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ผมเหมือนกัน
อ๋อ
เออ
อันนี้จะต้องไปสืบก่อน
อ่า
ว่าเป็นยัง
แล้ว
แต่
ไง
เดี๋ยวมาบอก
ว่าตัดทิ้งไม่แน่นอน
แล้ว เราตัดก่อนก็ได้ครับพอตัดก่อนเสร็จปุ๊บก็มี
อ่า
อเล็ก
เองกับพี่บอย
อเล็กพี่เล็ก
อเล็กกับ โบ
โอ้
เออ
แล้วก็มีพี่บอย
อ่า
อ่า
เฟย์
แล้วว่าใครในแก๊งเรา
กาแฟ
ผม
เรา
รวมเราด้วยนะ
ว่าพี่รวมผมด้วยผม
เออเออ
เออ
บอยมา
สามคู่
เริ่มนับแล้วเริ่มนับแล้ว
สามคู่เนี้ยอ่ะใครมาใครไปก่อน
ใคร มีเปอร์เซ็นต์ความหวาน
เออ
ผมว่าคนที่บ้วยผมน่าจะไปก่อน
ทำไม
อุ้ยเหมือนอเล็กเลยอเล็กก็บอกพี่บอย
อ่า
เพราะว่าด้วยแบบว่าวัยวุฒิเขาด้วย
วัยรุ่นคุณวุฒิ
วัยวุฒิคุณวุฒิ
ความพร้อม
ความพร้อม
เออ
แล้วเรื่องหลังเขาก็เริ่มไปแบบทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
นี่นั่นไงนี่แหละนี่แหละ
ผมว่ามันก็มีโอกา
เออ
สสูงเพราะว่าดูเขาแบบตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัวมากช่วงนี้
อันนี้เราคุยกับอเล็กมาก่อนไหมเพราะอเล็กก็บอกพี่บอยต้องไปก่อน
จริงปะ
เออ
ไม่ได้คุย
เหรอ
ครับพี่
มันเห็นแววหรือแบบ วิแววหรือเห็นท่าทาง
คือถ้าเกิดว่าเราเห็นจากแบบว่าภาพแบบคนนอกอะคือดูเขาพร้อมดูเขาแบบสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ย
นั่นไงนั่นไง
แล้วพอเขาบอกว่าคู่เราพร้อมอ่ะ
แสดงว่ามันต้องมี something
เขาบอกถ้าคู่เราพร้อมมาเรารู้สึก
ตอนนี้ผมก็กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่แต่ไม่รู้ว่าสร้างเสร็จเมื่อไหร่อะไร
ไม่มีความเหรอ
ประเด็น
ลูกบอลเสาเอกไปรอแป๊บนึง
ครับแบบว่า
เออ แต่เราก็พอแล้ว
เอา fan meeting ก่อน
ใช่ เพราะว่า
เอาไป meeting วันอาทิตย์นี้รอดก่อน
อ่า เป็น meeting วันนี้
ช่วยอวยพรให้ผมด้วยครับ
อ่า
อ่า
ผมจะพยายามทำเต็มที่
ชวนพี่ไปดูไหมชวนพี่ไปดูไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
ชวนไหม
ฮะ
ช
ส่วนตัวไหม
เออ
วนไปดูกันไหมครับ
เออ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ